เหตุการณ์แท็กซี่ลวงเหยื่อผู้โดยสารไปข่มขืนเกิดขึ้นอีกแล้วครับคราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมนายนพดลหรือเคตะบ้านไล่คนขับแท็กซี่ใจหื่นหลังล่อลวงพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งไปข่มขืนที่บริเวณท้ายซอยถนนพัฒนาการ 32 โดยเมื่อข่มขืนเสร็จได้ทิ้งเหยื่อไว้ในบริเวณดังกล่าวซึ่งสาเหตุที่สามารถจับกุมคนร้ายได้เป็นเพราะวันที่เกิดเหตุเหยื่อรายนี้สังเกตท่าทางของคนขับแท็กซี่ผิดสังเกตจึงโทรศัพท์ติดต่อเพื่อนให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าช่วยเหลือและโชคดีที่ผู้เสียหายสามารถจดจำหมายเลขทะเบียนรถได้อย่างชัดเจนตำรวจจึงแกะรอยจนสามารถจับกุมคนร้ายได้ที่บ้านพักกลางซอยอ่อนนุช 17 แยก 20
ผู้เสียหายก็บอกว่าให้ไปส่งที่ศรีนครินทร์ถนนศรีนครินทร์ให้ไปหาเพื่อนหรือทำอะไรทำนองนั้นระหว่างทางเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะพาไปทางลัดเขาเริ่มคิดแล้ว
ครับ
เริ่มคิดไม่ดีแล้วจะพาไปทางลัดผู้เสียหายเขาก็ฉลาดเขาก็เริ่มรู้แล้วเขาก็โทรบอกเพื่อนเขาเลย บอกมาทะเบียนรถนี้นะแล้วก็ดูรถเนี่ยเขาจะพาไปทางลัดทางไหนก็ไม่รู้เนี่ยซอยไหนเขาก็ไม่รู้บอกแต่แล้วก็ช่วยกันตามแล้วก็ถามว่าอยู่ไหนเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเห็นแต่มืดๆเปลี่ยวๆแล้วก็มีแมคโครมีเป็นที่รกร้างว่างเปล่าตำรวจก็แบ่งชุดกันตามเป็น3ชุดก็โชคดีที่มีประชาชน ผู้หวังดีกับกลุ่มแท็กซี่ที่เขาเป็นคนดีเขาไม่ได้เป็นคนร้าย เขาก็แจ้งข้อมูลเยอะมากเลย เราก็บอกหมายเลขทะเบียนไปซึ่ง ผู้เสียหายเขาก็ฉลาดเขาบอกหมายเลขทะเบียนเขาก็รู้เลยว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนเราก็รู้ข้อมูลเยอะ
ครับ
เนี่ยเราได้จุดนี้เยอะ เราก็แบ่งเป็น3ชุด ตามไปที่บ้านคนร้ายเราไปบล็อกที่บ้านคนร้าย1จุดแล้วก็ตามไปเราเข้าใจว่าที่เมโครก็คือเป็นจุดซึ่งเป็นหมู่บ้านร้าง ซึ่ง ยังทำไม่เสร็จแล้วก็ล้างไป ก็ไปจุดนู้นก็ไปเจอผู้เสียหายซึ่งแท็กซี่เขา ทำร้ายผู้เสียหาย เราไปไม่ทัน
ครับ
เขาก็ทำร้ายผู้เสียหายไปแล้ว
จากการสืบประวัติของคนร้ายพบว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาได้เพียง 3 เดือนหลังถูกจับกุมในข้อหาลักษณะเดียวกับที่ก่อเหตุในครั้งนี้โดยเหยื่อรายแรกที่คนร้ายก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติและใช้พื้นที่บริเวณท้ายซอยพัฒนาการ 32 ก่อเหตุเช่นเดิม
เด็กคนเนี้ยเพิ่งออกจากคุกมาเมื่อ เขาติดคุกเพิ่งออกมาเมื่อกลางเดือนมกรา นะกลางเดือนมกราแล้วก็ข้อหาข่มขืนเหมือนกัน เป็นข้อหา พยายามข่มขืนชาวฟิลิปปินส์ติด ทั้งหมดโทษ12 ปีมั้งติด5 ปีกว่าแล้วออกมายังไม่ถึง3 เดือนเลย
อ๋อข้อหาเก่านี่คือข่มขืนชาวต่างชาติเลยใช่ไหม
ก่อเหตุ ประมาณทำอนาจารข่มขืนชาวต่างชาติ
อืม
แล้วก็จุดเกิดเหตุจุดที่เดิมด้วยพนักงานซอย32ที่เดิมเลย ไอ้คนเนี้ย
ฮะ
ทำที่เดิมเลยก็เลยบอกจริงๆผมก็ว่าไม่น่าจะนั่นไว้นะน่าจะศาลก็น่าจะลงเยอะนิดนึงเพราะว่าคนที่กล้าทำอะไรอย่างเดิมที่เดิมอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
น่าจะเลิกยากนะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่ท้ายซอยของถนนพัฒนาการ 32 ครับซึ่งตรงจุดนี้ครับจะห่างจากปากซอยประมาณ 2 กิโลเมตรและเป็นจุดที่คนร้ายได้พาเหยื่อหญิงสาวมาข่มขืนตรงจุดนี้ครับและหลังจากที่ข่มขืนเสร็จได้ทิ้งเหยื่อรายนี้ไว้ตรงจุดเดิมครับ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณท้ายซอยถนนพัฒนาการ 32 ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายก่อเหตุพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่ารกร้างเพิ่งจะมีการก่อสร้างอาคารได้เพียงไม่กี่เดือนและไม่มีไฟส่องสว่างแถมยังไม่มีผู้คนพลุกพล่านจึงเป็นจุดที่สามารถก่อเหตุในลักษณะนี้ได้ง่าย ซึ่งการกระทำของเหยื่อรายนี้นับเป็นสิ่งที่ถูกต้องในการเรียนรู้จดจำลักษณะรูปพรรณสันฐานทั้งทะเบียนรถและใบหน้าถึงแม้สุดท้ายเหยื่อรายนี้จะถูกข่มขืนแต่ได้บอกข้อมูลจนทำให้ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้และเพื่อไม่ให้ก่อเหตุกับหญิงรายอื่นอีกสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงานครับ